เรื่องผมไว้ใจหวี เรื่องกะหรี่ไว้ใจผม มาพอชื่อเลย มาพอชื่อเลย จองกันสามเดือนเลย เอาไปเต็มสิบเลยครับผม ผมพยายามเก็บให้เกลี้ยงนะครับ น้ำเขาอร่อย สวัสดีคุณดูทุกคนครับพีทนี่แหละครับวันนี้เราอยู่ที่แยกวุฒากาศนะคือเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปตลาดพลูแล้วแต่วันนี้ผมจะพามาเที่ยว มาเที่ยวร้านกะหรี่ฝั่งธนครับกินกะหรี่ฝั่งธนแกงกะหรี่ฝั่งธนคือร้านนี้เขาเคยเปิดอยู่ชื่อร้านกะหรี่สาธุเปิดแถวสาธุประดิษฐ์แต่ว่าตอนช่วงโควิดเขาก็ปิดไปคนเขาเยอะมากไม่ใช่คนละเขาเยอะมากแล้วมันเป็นบ้านเขามันแน่นใช่ป่ะแต่ตรงนี้วันนี้นะเขาเป็นเจ้าของเดียวกันนะผมมากินร้านกะหรี่ฝั่งธนครับชอบชื่อคำขวัญของเขาเรื่องผม ไว้ใจหวีเรื่องกะหรี่ไว้ใจผมโอ้โห มาพอชื่อเลยมาพอชื่อเลย มันมีเมนูหนึ่งน่าทานมากเป็นแบบข้าวแกงกะหรี่แฮมเบอร์กแบบแฮมเบอร์กแบบ แต่ร้านข้างล่างคนค่อนข้างแน่นนะครับร้านเขามีสองชั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งชั้นสองดีกว่านะครับผมไปไปกันข้างใน เมนูเขาเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูของร้านเขาแล้วเป็นแบบเนื้อแฮมเบอร์กแบบน่ากินมากมีชงมีชีสราดแล้วข้าวน้ำแกงกะหรี่ที่แบบเข้มๆข้นๆเจ้าของร้านเนี่ยเขาเคยเปิดร้านข้าวแกงกะหรี่อยู่ร้านหนึ่งชื่อกะหรี่สาธุตอนนั้นเปิดที่สาธุประดิษฐ์ตรงกะหรี่สาธุนี่จองกันสามเดือนเลย
ใช่ สามเดือน
แต่ตอนนี้เขากลับมาเปิดใหม่แต่มาเปิดตรงถนนจันทร์แต่ชื่อกะหรี่สาธุเหมือนเดิมแต่ตรงนี้ครับเขามาเปิดร้านที่สองก็คือกะหรี่ฝั่งธนเป็นเจ้าของเดียวกันเลย มีวันที่เป็นบุฟเฟ่ด้วยนะเห็นว่าหัวละสองร้อยกว่าบาทเองมั้งไม่ได้แพงเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ต้องจองคิวไม่ได้เข้ามาได้ตลอดนะครับมีอยู่สองรอบบอกก่อนรอบแรกเนี่ยเขาจะเปิดตอน สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสองครับรอบสองที่เขาจะขายคือสี่โมงนะครับจนถึงสามทุ่ม
ข้างบนมันคือทัฟเฟิลนะ
โอ้ยดูดิ
โอ้ยดูดิ อย่างจุยซี่
แฮมเบอร์กแบบน่ากินมากเพราะผมเป็นคนชอบกินข้าวแกงกะหรี่ด้วยนี่นะครับ น่ากินครับ
เสริมไปเลยโอ้โหมาต่อ
อันนี้คืออะไรครับ
ราเมงชิโอ
ชูโอ
นี่อันนี้ราเมงชิโอะของร้านนี้คือบอกก่อนว่าเขาจะมีเขาเรียกเป็นเมนูอะไรนะเออเป็น special menu อ่ะเขาจะปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆทุกสามเดือนเนี่ยจะเปลี่ยนเมนู special ทีหนึ่งนะอันนี้นะครับก็เข้ามาดูแต่ว่าผมเลือกเป็นราเมงชิโอะมาให้ดูนะครับ
มีวิธีการทานด้วย
ยังไงครับวิธีการทำเป็นยังไงครับ
วิธีการทานชิมน้ำซุปก่อนครับแล้วก็คนตัวพริกกอรีนำสีน้ำตาลนะครับให้เข้าให้เข้าน้ำซุป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงเดี๋ยวผมงงวิธีการทำเขากินตามที่เขาสอนก่อนเดี๋ยวเขาไม่อยู่ไปทำงานข้างล่างนะคือต้องชิมน้ำซุปปกติก่อนเราจะมีพริกนี้นะครับแต่เราต้องชิมน้ำซุปก่อน
ครับผม
โอ้สดชื่นด้วยอร่อยฮะ คนคนเลยนะฮะ
ครับ
คนเลยนะขออนุญาตนะครับคนให้เข้ากับน้ำซุปนะเป็นเป็นพริกสูตรพิเศษของทางร้านเขาแล้วร้านร้านนี้ครับข้อเด่นของเขาคือทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเส้นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาทำเอง อร่อยอ่ะ
อย่าลืมมีตัวเลมอนนะครับ
ฮะ
เลมอนจะทำให้รสชาติเปรี้ยว
อันนี้มันจะมีเลมอนอยู่ทำให้ในนี้มีความแบบกลิ่นหอมมีกลิ่นเปรี้ยวนะครับบี้บี้ในนี้เลยครับ
ใช่
อ๋อ ไปครับ อืมมันจะหอมเลมอนนิดๆแล้วก็กินแล้วสดชื่นครับเมนูนี้นี่ตัวเส้นเขาทำเองครับนี่เขาคือทำ
เขาบอกของทุกอย่างเนี่ยทำเองหมดเลยนะวัตถุดิบอะ
ที่นี่ทำเองหมดเลย
เส้นผักไข่พวก ตัวเนื้อตัวอะไรเขาก็ทำเองหมดเลย
อือหือ อือหือตัวอะไรเองแต่เส้นเขาทำเองเขาทำออกมาได้เหนียวนุ่มน่ากินเลยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวก่อนที่จะกินข้าวแกงกะหรี่ผมขอกินในนี้ก่อนนะเดี๋ยวเส้นมันอืดนะครับ อันนี้คือ ไก่เบิร์นหรือเปล่า
ใช่ใช่ ดูมาข้างล่างเขาแบบเอาไฟ
อืมเป็นไข่เบอร์ใหญ่อะน่าจะเป็นเบอร์ศูนย์น่ะได้เลยนะครับ นี่ครับ อืม ยำไก่นุ่ม
ไก่นุ่ม
นี่แต่ไก่เขานุ่มจริง
อันนี้เป็นแบบเหมือนเมนู snack
เป็นเมนูทานเล่นนะครับอ่า
ใช่ครับเป็นทานเล่น ย่าง นี่เป็นเสียบไม้ย่างครับ
อืม
อันนี้เป็นพวกเมนูแบบ
ยา ยากิโทริ
อันนี้เป็นทานพวกจระเข้ครับ
หืม
จระเข้ย่างไม้หนึ่ง
พริก มีแค่ว่าย่างด้วยเหรออยู่ไหนอ่ะ
ใช่ ฝั่งขวามือสุดครับ
ขวามือสุดของผมเหรอ
ขวาใครครับ
ขวาพี่ครับ
ขวาผมนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวให้คนอื่นกินให้คนอื่นกินครับ อืมหมูสามชั้นอร่อยอ่ะ หมดแล้วนะครับอือ อร่อยผมขอกินอันนี้กลับมาก่อนได้ปะขอกินก่อนเดี๋ยวมันจะแห้ง น่ากินมาก
เดี๋ยวหยิบให้ โอโนมิยากิ
กาญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่น
อือ โอ้ข้าวแกงกะหรี่แบบ น่าทานมาก น้ำแกงกะหรี่แบบเยิ้มๆใครชอบกินแบบแฮมเบอร์กเนื้อที่มีความแบบจุยซี่จุยซี่หน่อยนะครับผมบอกเลยว่าหอมอร่อยมากครับ
มาแล้วครับอันต่อไปคือ
หมูทงคัตสึเพิ่มไข่เป็ดดาว
อืมนี่ครับ
หมูทงคัตสึซึ่งไข่เป็ด
พอเจออย่างนี้แล้วแบบมันฟินนะครับมาดู อืม ผมพยายามเก็บให้เกลี้ยงนะครับน้ำเขาอร่อย เฮ้ยขอกินพิซซ่าญี่ปุ่นหน่อยได้ปะ เดี๋ยวมันเย็นไง เขาเขาหั่นมาให้แล้วนะ หลังจากกินผักไปแล้วนี่ผมตัดมาครึ่งชิ้นนะเพราะชิ้นมันใหญ่มากนะครับ พิซซ่าญี่ปุ่นนะครับ อร่อยมากพี่
อร่อยครับ
ทำได้ดีมากครับ
แกงทำเอง แกงก็เป็นผักครับ แล้วก็
ทุกอย่างทำเอง
ทำเองหมดครับมีครัวกลางครับทุกอย่างเป็นครัวกลาง
มีครัวกลางด้วยใช่ป่ะ โหน่ากินมากครับ
ลองทานดูครับอร่อยนะครับ มีเนื้อเคด้วยนะครับนะฮะเป็นเทอริยากิ
อันไหนครับพี่บอกมา
แป๊บนึงนะครับ
บางคนสังเกต
จำไม่ได้แล้ว
<laughs>
เดี๋ยว น้ำเด็ก
ต้นหอมญี่ปุ่น เรื่องผมไว้ใจหวีเรื่องกะหรี่ไว้ใจผมแท็กไลน์ได้เลยเฮ้ยเขาชอบนะ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ลายร้าน
แน่
สบายนะครับ
ขอบคุณครับผมมาทิ้งบอมให้ผมแล้วก็ทิ้งไปทั้งนั้น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อืม อันนี้อาจจะมองว่า เหมือนเนื้อแฮมเบอร์กอันนี้คือเนื้อแกะครับงั้นผมขอกินในนี่หน่อยครับแกงกะหรี่หมูทอดมันมีไข่ดาวเป็ด นี่ทง ทงคัตสึ ไข่เป็ดดาวมันจะมีความยืดหยุ่นของตัวไข่มากกว่าไข่แดงไข่ไข่ไก่นะครับ อืม แต่พี่เนี่ยเป็นคนชอบกินข้าวแกงกะหรี่แบบมากๆแล้วก็ อินกับการกินข้าวแกงกะหรี่เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไปกินข้าวร้านแกงข้าวร้านข้าวแกงกะหรี่เยอะมากๆนะครับแล้วแต่คนอย่างคนดูเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนดูมีร้านในดวงใจกันไหมแนะนำผมมาได้หรือว่าชอบกินข้าวแกงกะหรี่แบบไหนอะไรเงี้ยบอกผมก็ได้นะบางทีผมอยากจะตามหาร้านข้าวแกงกะหรี่ที่อร่อยๆเพราะผมบางทีผมไปกินเองผมไม่ได้ถ่ายเทปเนี้ย ผมจะชอบไปแอบไปลองกินครับ อร่อย น้ำรสชาติทำออกมาได้ดีนะครับ พูดน้อยมากเทปนี้บอกเลย เพิ่มความเผ็ดไปครับ อืม อืมอันนี้มาลองกินบ้าง
มีแค่ย่างไม้หนึ่ง
พริก มีแค่ว่าย่างด้วยเหรออยู่ไหนอ่ะ
ใช่
ไม่รู้ ซ้ายขวาลองเองกูเหลือซ้ายออกกลางให้เลย ตัวซอสมันเหมาะกับการกินกะหล่ำไอ้อะไรอะไรซอยนะกะหล่ำซอย
กระหล่ำซอย
เออซอสเขากินกับกะหล่ำซอยอร่อยเหมือนเรากินสลัดเลยอ่ะ มีนะแต่ว่าของหมด
เพราะว่าเขาจะเขาจะเขาเรียกว่าเป็นรอบๆตอนนี้มันใกล้จะบ่ายสองแล้ว ของรอบแรกก็จะหมดแล้วแหละ ก็จะต้องเก็บไว้ให้รอบหลังเพราะคนเขาจองมา
อันนี้คือยำไก่นุ่มครับ
ยำไก่นุ่มยาลายยูนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของร้านกะหรี่ฝั่งธน
นี่ฮะ เอาไปเต็มสิบเลยครับผม น้ำมันงาพริกเผาหอมมากๆทุกอย่างทำเองเลยเนาะเยี่ยมครับ แต่มันเป็นไงนะ
แกะมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วมันมีกลิ่นเอาจริงว่าไม่ว่าจะร้านไหนอ่ะมันก็จะมีกลิ่น
มันมีกลิ่นเฉพาะของเขา
แต่อันนี้คือถ้าคนชอบกินเนี่ยผมบอกเลยว่าร้านเนี้ย คือที่สุด
กินเยอะไหมครับ
อีกหนึ่งร้าน
แต่ผมชอบอันนี้ครับอันนี้คือยำไก่นุ่มครับ อร่อยมาก
ที่ใช้
น้ำมันงาหอมมากเอาไปซูวีนะครับเนื้อไก่อันนี้ที่เราเห็นนะครับซูวีที่อุณหภูมิห้าสิบห้าองศาแล้วค่อยเบิร์นแต่อร่อยนะน้ำมันงาหอมมากน้ำมันงาพริกเผาอร่อยมาก
ใช่
พริกที่เขาใส่ไปมันทำให้ให้ เมนูนี้ดีนะครับแล้วไก่ก็นุ่มนะ อือหือ ดีขนาดนี้โอเค อ่ะ วันนี้พอผมได้ชิมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมว่าร้านเขามีเอกลักษณ์ดีนะครับร้านกะหรี่ฝั่งธนเนี่ยแต่ละเมนูของเขาเนี่ยคือแฮมเบอร์กก็จะทำออกมาได้ดีนะครับผมแม้แต่ชิโอราเมงมันมีความหอมของน้ำซุปแล้วเขามีเมนูแบบประจำสามเดือนด้วยนะบางทีมาแล้วมามาอีกสามเดือนบางทีอาจจะไม่มีนะครับยำไก่นุ่มไม่ว่าจะเป็นยากิโทริเอง ลองแวะมาได้นะครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาร้านกะหรี่ฝั่งธนแล้วผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจ๋งดีนะถ้าใครอยากจะมานะมาได้เลยครับเขาเปิดสองรอบนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองนะครับแล้วก็รอบสองตั้งแต่บ่ายสี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่มร้านกะหรี่ฝั่งธนอยู่ตรงแยกวุฒากาศหรือ search GPS ก็ได้นะครับผมแวะลองแวะมาดูแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าอยากไปอีกสาขาหนึ่งซึ่งคือกะหรี่สาธุแต่เขาย้ายที่ใหม่มาอยู่ตรงถนนจันทร์นะอ่าตรงตึก ที พี ไอ นะครับผมลองแวะไปถ้านั้นคือกะหรี่สาธุนะแต่นี่คือกะหรี่ฝั่งธนเจ้าของเดียวกันแวะมาดูแล้วกันนะครับก็อร่อยมากฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับฝากเบฟิต้าด้วยนะครับเบฟิต้าเอสและเบฟิต้าเจลลี่นะถ้าใครสนใจนี่ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์ได้เลยนะครับผม